ได้ยินไหมตราบใดที่เธอไม่เบื่อฟังฉันยังไม่เบื่อพูดไป ซ้ำๆคำนี้ว่ารักนานเท่าไรจะบอกเธอทุกวัน ซ้ำๆคำนี้ รักเธอ
รักใครรักใคร
รัก รักใครรักใคร รักใครรักใคร ขอเสียงกรี๊ดให้กับแกงส้มหน่อยแล้ว
ว้าว เป็นยังไงบ้าง โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ขอบคุณมากนะฮะ น่ารักมากนะฮะ ขอบคุณที่ก่อนอื่นเลยขอบคุณที่ทำ VTR มาให้นะฮะ ขอบคุณที่ขุดรูปกันมานะฮะ น่ารักมากนะฮะ ก็ยืนยันคำเดิมนะฮะ เหมือนที่เคยบอกไปเมื่อปีที่แล้วนะฮะว่า คือ ผมบอกเลยว่า ในโลกนี้หรือแม้แต่ในประเทศนี้มีศิลปินเยอะแยะมากมายนะฮะ ที่เก่งมีความสามารถแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะขาดคนที่สนับสนุนเขา ผมบอกทุกคนเสมอว่า เป็นแฟนคลับผมไม่ได้แปลว่า ต้องอยู่ที่นี่ที่เดียว ไม่ไม่เคยบังคับ ไม่เคยพูดแล้วก็ไม่เคยโกรธด้วย แล้วก็ไม่เคยหลาย ๆ คนชอบบอกว่าแบบ หรือว่าการพูดถึงศิลปินคนอื่นเนี่ยรู้สึกว่าเออรู้สึกผิดเวลาพูดต่อหน้าผมแต่สำหรับผมผมถือว่าเป็นเรื่องน่าชื่นชมนะเพราะผมรู้สึกว่าการที่คนคนหนึ่งมาสนับสนุนเหมือนที่สนับสนุนผมเนี่ย มันเป็นแรงกำลังใจให้กับศิลปินคนนั้นในการทำงานจริง ๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับที่จะอยู่ที่นี่แล้วก็สมมติอยากไปมีศิลปินอีกคนที่คุณชื่นชอบ จะเป็นคนไทยจะเป็นคนประเทศไหนแล้วแต่เต็มที่จริง ๆ เพราะผมสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ดีมากๆกับการที่พวกคุณมาทำสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าชีวิตคนหนึ่งคนไม่จำเป็นต้องมารักคนคนเดียวถูกป่ะครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะอยู่กับทุกๆคนได้ รักใครสนับสนุนเขา แต่วันนี้ขอบคุณที่อยู่กับผม แล้วก็ยืนยันคำเดิมครับ ใครมีความสุขที่อยู่ด้วยกันอยู่ แล้วก็ใครอยากที่จะมีศิลปินคนอื่นด้วย ผมไม่มีไม่มีปัญหาเลย เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนเป็นศิลปินก็คือการที่มีคนพร้อมจะชื่นชมผลงาน เพราะฉะนั้นรักผมอยากรักใครรักได้ผมไม่เคยว่า ขอให้คุณทำแล้วมีความสุขแค่นั้น วันนี้ขอบคุณมากครับ
ว้าว รักใครรักใคร รักใครรักใคร รักใครรักใครแล้วแกงอะรักใคร
รักทุกคนเลยครับผม
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเขินจังเลย ไม่ค่อยได้บอกรักเขินจังเลย
เอาใหม่ถามใหม่ถามใหม่ถามใหม่
มานี่มานี่มานี่เฮ้ยมานี่มานี่ทำท่าน่ารักสิ
ฮะ ทำไม เนี่ยน่ารักอยู่แล้วผม
ถามใหม่ถามใหม่เมื่อกี้
ทำไมฮะ
รักใครรักใคร รักใครรักใคร แล้วแกงอะรักใคร
รักทุกคนเล
อ่า
ย พี่ก็ชงจังเลยในยเขินนะรู้ไหมเนี่ย
อ่ะนี่เป็นโหมดฟรุ้งฟริ้งไงต้องมีบ้าง
เออต้องมี
อ่
เออมี
บ้างฟุ้ง
า
บ้าง
เฟรงฟุ้งเฟรงนะฮะ
แต่ตอนนี้
แกงครับ
ครับ
อวยพรไปแล้ว
อยากได้อะไรไหม
birthday ก็ได้เค้กแล้ว อยากได้ของขวัญไหม
ครับ
เออ
ก็ถ้าทุกคนอยากให้ผมก็อยากรับไว้ครับผมนะ
โอ้
อ๋อ
ตอบซะดูดีมากเลยนะฮะ
อุ้ย
เฮ้ย มาเลยพูดถึงก็มาเลย
มาเลยฮะของขวัญครับของขวัญ
ใหญ่มากครับไม่ใช่ของขวัญนะครับคนถือครับ
อุ๊ยโอ้โหก็ไปแกล้งเขาไง
ตัวแทนของพวกเร
นะฮะ
อ่
า
อัน
า
นี
นี้จากทุกคนใช่ไหมฮะ
่
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
จากทุกคนเลยครับจากทุกคนเลยครับผม
ขอบคุณนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเชิญเชิญพี่แกงอยู่ตรงกลางครับ
ได้ครับ
ถ่ายแยกหรือว่าถ่ายถ่ายกลุ่มกรุ๊ปเลยนะครับ
ถ่าย
อ่ะ
กรุ๊ปเลย
กรุ๊ปเลยถ่ายกรุ๊ปเลยรวมเลยนะครับผม
อ่ะพี่แกงอยู่ตรงกลางครับ ครับ
เดี๋ยวไปแกะที่บ้านนะ
ครับ
ได้ครับ
อ่าโอเคถ่ายรูปกันครับ
ทุกคนครับไม่ใช่บัตรประชาชนครับยิ้มครับอ่ายิ้มครับ
อ่า
โอเคครับ
คือตัวแทนไง เขาเป็นตัวแทน
เหมือนเหมือนแบบทางการมากอ่ะโอ้ยิ้มครับ
นี่เราก็ไม่กล้าเข้าไปอยู่ในเฟรมเลยเห็นปะ
โอ้เนี่ยมีมีโนบินี่
กูเข้าไปติดในรูปเขาสวย
มีโนบิตะมีแฮร์รี่พอตเตอร์ชิซุกะด้วยเออมาครบเลย
เดี๋ยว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 
เออนะครับอ่ะยิ้มครับยิ้มไหมได้ครบไหมครับรูปเก็บได้นะครับ
ๆ โอเค
ขอเสียงปรบมือให้กับแฟนคลับของ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
แกงส้มครับนี่ตัวแทนนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ก็
ขอบคุณนะครับผมฝากไว้ก่อนนะครับ
กรอบรูปแกงเอาไปใส่กระเป๋าตังค์เลยนะครับ
ได้ครับผม
ห้อยคอไหมห้อยคอไหมเออ
โอ้โห ดีดีดีเรียบเอาไปเรียบนะ เอาไปเรียบ
เอาไปเรียบ
มา
ไม่ใช่มาอ่ะโอเคครับมาเจอแฟนคลับจากบ้านอื่นๆด้วยเขา
ครับผม
ใช่แล
มาด้วยครั้บ
ว
อ๋อ
เริ่มต้นจากบ้านแรกครับ
มามาหลายบ้านเลย
ครับ
บ้านน้องกั้งครั
ไอ
บ
มาเลยมาเลยบ้านน้องก้างฮะ
ย
เออไม่ใช่กั้งเดอะสตาร์นะจ๊ะเป็นกั้งสามีตีตา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กั้งเดอะสตาร์ปะวะ
กั้งเดอะสตาร์กั้งเดอะสตาร์
ใช่ไหมโอเคมาเลยครับ
โอเค
มาเลยครับ
สวัสดีบ้านน้องกั้งนะครับ
บ้านน้อง
สวัสดี
นี
กั้งนะคร
ครับ สวัสดี
ับ
่
ครับ ขอบคุณมากที่ให้เกียรติมานะครับ
ครับ
ถ่ายรูปกันหน่อยครับผม
ครับอ่าถ่ายรูปนะครับ ระหว่างถ่ายรูปต้องเต้นเพลงกั้งด้วยครับ จับฉันคงฉันคงต้องจับ ฉันคงฉันคงต้องจับร้องไม่ถูกก็คงต้องจับ เออ
โอเค
ยิ้มนะครับ
ได้มาขยับขึ้นมานิดนึงนะครับผม
อ่าแล้วกด
ทำตัวทำตัวเล็ก
อ่ะ หมายถึงแกงนะครับ เออ ยิ้มครับ
ๆอ่าน้องกังไม่มาก็ส่งตัวแทนมานะ
อ่
อ่
คะ
า ส่งเสียงกรี๊ดให้กับแฟนกับน้องกั้งไปแล้ว
า
ครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องแกงมอบของที่ระลึกให้กับน้องอ่าบ้านกังด้วยนะครับ
อ๋อ โอเคครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
นะครับผมกังใส่ซองมาสามแสนนะครับผมขอบคุณด้วย
ดีมากเลยนะฮะ
ครับผมขออนุญาตนะครับอุ้ยฝาก
ฝากฝากไว้ก่อนนะครับ
ต่อไปคร
ฉัน
ั
อ่
บ
อ่าต่อไปครับ
า
บ้านตั้มครับผ
อ่า
ม
ครับมาตั้มครับ นี่
น้องชายผมเลยนะฮะ
นี่เป็นการ
คือ คือ คือถ้าเกิดขนมจีนผอมนะฮะ หน้าเหมือนตั้มมากผมบอกเลยนะฮะ อ่ะมาขอบคุณนะครับ
ตรงกลางเลยครับขยับมาข้างหน้านิดนึง
ขอบคุณ
ซ้ายขวาเลย
นะครับ
นะครับ
ครับ
ผม หลังจากที่ไปเป็นชียร์ลีดเดอร์มานะครับผมนะครับน้องตั้มก็รีบมาเลยวิ่งมาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเลยนะ
ครับ มองกล้องนะครับ นี่ยืนด้วยครับ ยืนเวลาถ่ายรูปด้วยครับมองกล้องนะครับ
ให้เกียรติให้เกียรติ
อ่ะหนึ่งสองสามต้องเต้นเพลงของน้องตามเดียวสี่โพธิ์ดำเต้นเต้นเต้นสี่โพธิ์ดำสี่โพธิ์ดำเต้นเต้นเต้นสี่โพธิ์ดำพอแล้ว
ตามพวกเรา เออเหมือนตั้มมาเองเลยอ่ะเหมือนตั้มใส่วิกแล้วมาเองเลยอ่ะ
เออ
ขอบคุณนะครับ
ได้ครับในอันนี้ให้มอบของที่ระลึกครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่าเดี๋ยวให้
แล้วรบกวนหยิบของขวัญตัวเองกลับไปที่เดิมด้วยครับ
มีพิตตี้พิตตี้นี่
พิตตี้พิตตี้ทำหน้าที่ด้วยครับพิตตี้ครับเชิญคัรับ
คร บ
อันนี้นะครับ โอเคอ่ะแฟนคลับบ้านต่อไปนะครับ มาจากบ้านของผู้จิ้นน่ะเอาสมัยเดอะสตาร์เอาสมัยเดอะสตาร์ใครใครใครแก้มเดอะสตาร์
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปจิ้นกับพี่แก้มตอนไหนเนี่ย
เอาไม่ใช่นะโอเค
บ้านฮันครับ
บ้านท่านครับ
เอ๊ะสวัสดีครับ ขอบคุณนะ
จิ้นไปนะจิ้นไปนะ อ่า เพลงของท่านเพลงอะไรนะอย่ามองตรงนั้น ตึ้งอย่ามองตรงนั้น ตึ้ง
โอเค
ยิ้มครับยิ้ม
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
อ่า
โอเคคร
เป็นการถ่ายัรูปที่เรียบร้อยมากครับโอเคกอดการกอดการเอาซองด้วยครับเอาซองกลับไปที่เดิมครับ
บขอบคุณนะครับ อ่าครับผม ครับ เดี๋ยวแกงมอบของที่ระลึกให้กับ
อ่า
ตัวแทนบ้านฮั่นครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับ
ขอบคุณนะครับ
บ้านนี้ก็เผ็ดไม่แพ้กันนะครับ หนุ่มหล่อสูงยาวมีวงดนตรีอ๋อแฟนคลับของพี่โตโน่ครับ
อ่า เอ๊บ้านโนบ้านโน
อ่าเพลงของโตโน่ก็มาครับหนึ่งสองสามอ่ะสี่โพธิ์ดำนั่นนั่น
โอ้ คุณก็มาครับผม
เฮ้ย
นั่น
ไม่ใช่
ลืม
พี่โน่ไม่ใช่สีโพธิ์ดำนะฮะไม่ใช่สีโพธิ์ดำนะครับ
โอเคโอเคครับ นี่เหมือนสวัสดีปีใหม่เลยเห็นไหมนี่
โอเค สุขภาพแกก็ต้องดูแลสุขภาพปะหวา
เราแซวนะครับเราแซว รักอ่ะเออมอบกระเช้าให้กับคนที่คุณรัก
นะ
เออ นี่ดูจากสีผมแกงส้มซะก่อน
มากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับแป๊บนึงนะครับ
แหม ขอบคุณครับ นะครับ
อ่า
ไปครับ นั่นพอถือพอพี่วอถือนี่คือใช่เลย
เสร็จเลยครับ
นะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
คืออะไรวะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับแฟนคลับกลุ่มสุดท้ายที่มาร่วมงานนะครับแฟนคลับของพี่ฤทธิ์ครับ
ครับผม อ่าคุณ
เอ
โอ้ย
หมอ
อ
น้องฤทธิ์
ครับคุณหมอนะฮะ
โอ้ยคุณคุณหมอส่งพยาบาลมาค่ะนี่มีหม้อไฟมาด้วยนะ
โอ้ย
เออตุ๋นยาจีนมาเลยทีเดียว
ไม่ใช่เป็นตะเกียง
อ๋อเอาเป็นตะเกียงโอเค
ตะเกียงวิเศษ
เอาครับ อ่าตะเกียงไม่ใช่ครับพันพันราตรีที่จะหนีไม่เจอใกล้ๆเคยมีเอาไม่ต้องเหรอ
น้องน้องบอกไม่รู้พี่วอกับพี่แซมไม่ต้องพูดก็ได้ปะหวะ
อ๋อ
นะครับ
อย่าคุยนานครับเวลาเขาให้ถ่ายรูปอย่างเดียวครับ ไม่ชอบเลยไม่ชอบ
แชมป์ ไม่โอเคแชมป์ไม่โอเคอะ
โอเค ยิ้มนะครับทำไมคนท้ายมือที่ใส่หมวกแบบพจมานเหรอทำอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะครับ
เขาต้องยิ้มแบบอย่างเงี้ยโอเคเชิญครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกบ้านด้วยครับ
อ่าเดี๋ยว แกงแกงมอบให้กับน้องด้วยครับ ขอบคุณนะครับ น่ารักมากเลย ขอบคุณนะครับ
แกงส้มครับแกงส้มรับอย่างเดียวไม่
ครับผม
ขอบคุณครับ
ได้ครับแกงส้มต้องให้เขาด้วยครับอ่า
ทำไมครับ ให้อะไรครับ
วันนี้เรามีแขกคนสำคัญมางานเยอะครับ มีท่านแรกมาก่อนที่แกงส้มจะเข้ามา
ครับ
เขาเขามาร้องเพลงขับกล่อมบทเพลงทั้งวันเลย
อ่า
ใช่
เออ
นะฮะ
แล้ว
อีกหนึ่งคนขอเสียงปรบมือให้กับพี่สาวคนสวยของเราครับ พี่หญิงทิติการครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เชิญบนเวทีเลยครับ เชิญครับ ขอที่รู้จักน้องแกงส้มครับเชิญครับ
มาเลยครับ มาเลยครับ
โอเค
ครับ
โอ้โห ร้องกันแบบว่าลืมแกง
อ่า
ร้องกันลืมแกงไปเลยเมื่อเช้า
นี่เป็นดอกไม้พร้อมกับใบเก็บภาษีนะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่หญิงไม่ไม่ใช่ปะวะแจม
ไม่มี
น่ารักมากเลยขอเสียงปรบมือให้กับพี่หญิงที่พิการอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะวันนี้มาเป็นแขกพิเศษเมื่อเช้าไม่เหงาเลยสนุกมาก
สนุกมากโดยเฉพาะเพลงของพี่หญิงสี่โพธิ์ดำพวกเราคือสี่โพธิ์ดำ
ครับผมขอบคุณพี่หญิงคัรับขอบคุณคร
ขอบคุณคร บ ยังอัยู่ด้วยกันเนาะสนุกสนุกด้วยกันครับ
บ
ครับ
อ่านะฮะโอ้โห เป็นไงบ้างได้ทั้งให้แล้วก็รับเรียบร้อยเรียบเรียบเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ
ครับผม ฮะ
ยังไม่บอกครับแกงส้มจะมาให้พี่หญิง
ฮะ เฮ้ยขอบคุณครับเฮ้ยเฮ้ยแถมบอกไม่เราไม่มีเซอร์ไพรส์นะ
ชอบมากชอบมาก เออ นะฮะ ชอบมากครับ ผิดก็บอกว่าผิด
เซอร์ไพรส์เราหมดแล้ว
ดีอย่างนี้นะฮะ
เซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์ไปแล้วอะไรอย่างงี้ครับ
ครับผม
แกมีอะไรจะพูดอะไรกับน้องๆไหมครับ ก่อนที่จะไปเชียงใหม่ครับผม
ก็ เออ ใช่เดี๋ยวเราต้องไปเชียงใหม่นี่นะ
ลืมหรือเปล่า
ฮะก็
อันนี้ก็ไม่สคริปต์นี่ก็ส่งมา
จะเพลินเพลินเพลินนี่เพลิน
ก็เอาว่าใครใครไปเจอกันเชียงใหม่วันนี้ก็ก็เจอกันนะครับนะฮะใครที่ไม่สะดวกไปก็ไม่เป็นไรนะฮะเข้าใจนะฮะว่ามันค่อนข้างจะเร่งด่วนสักนิดนึงนะฮะก็นั่นแหละต้องอะไรต่ออ่ะ
เชิญครับ
คุณก็โยนมาให้ผมพูดอีกแล้ว
นี่ก่อนก่อนที่เขาจะไปเชียงใหม่อ่ะที่นั่นเขาก็จะไปร้องเพลงถูกป่ะวันนี้ใครอยากดูมินิคอนเสิร์ตจากแกงส้มบ้าง
ครับ อ่า
ถ้าอยากดูเอางี้ คุณควรจะลุกขึ้นมาครับ ใครนั่งเป็นผู้สูงอายุครับ คุณพ่อคุณแม่ผมขอโทษด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยัง
ไม่แป๊บนึงนะคุณคุณพ่อลุกแต่คุณแม่มองแรงมาก
ยัง ดีนะคุณแม่มองอย่างเดียว
เออ
ไม่เคลื่องอะไรขึ้นมา
เอานะฮะ ก็เดี๋ยวมีมินิคอนเสิร์ตเล็กๆน้อยๆเนาะเป็น
ใช่ครับ
ครับผม
เป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่า ทุกคนเป็นโชว์พิเศษอะยังไม่เคยร้องที่ไหนนะครับ ยังไงสนุกไปด้วยกันนะฮะ
โอ้
ครับผม
ครับ ขอเสียงกรี๊ดให้กับมินิคอนเสิร์ตจากแกงส้มครับ
เริ่มเลยไหมครับ